สวัสดีครับผมนายศักดิ์สิทธิ์วาศรีนังนะครับผมนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหารนะครับผมชั้นปวสสองนะครับผมห้องมปคสองหนึ่งนะครับผม โดยตัวผมนะครับผมได้ฝึกงานที่บริษัทเซนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปนะครับผม โดยตัวผมนะครับผมได้ฝึกงานที่แบรนด์เขียงนะครับผมสาขาปั๊มบางจากเอกมัยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ระหว่างการฝึกงานนะครับผมการเดินทางมาทำงานจะเจออะไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้างนะครับผมไปสามารถรับชมกันได้เลยครับผม นี่จะเป็นบรรยากาศนะครับผมในระหว่างการเดินทางไปทำงานนะครับผม นี่เป็นเวลา สิบโมงเช้านะครับผมวันนี้มี อาการฟ้าครึ้มนะครับผม <laughs> เหมือนฝนจะตกนะครับผมเวลาเดินทางไปทำงานนะครับผมแนะนำว่าให้เผื่อเวลาประมาณ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมเผื่อเวลารถติดด้วยนะครับผม อันนี้กำลังเดินไปรอรถเมล์นะครับผม ถึงแล้วครับผมป้ายรถเมล์นะครับผม ส่วนนี้ครับผมจะเป็นบรรยากาศนะครับผมระหว่างนั่งรถเมล์นะครับผมระหว่างไปทำงานนะครับผม ถึงแล้วครับผม เดินจากป้ายรถเมล์มานิดเดียวนะครับผมก็ถึงที่ทำงานผมแล้วนะครับผมป้ายรถพอป้ายรถเมล์นะครับผมอยู่ไม่ไกลมากนะครับผมจากที่ทำงานของผมนะครับผม อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะครับผมการคีย์ออเดอร์นะครับผมจาก Grab นะครับผม ไลน์ แมน แล้วก็ Food Panda นะครับผม Shopee Food นะครับผม รับออเดอร์นะครับผมให้พ่อครัวนะครับผมได้รับทราบถึงเมนูนะครับว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผม นี่ก็จะเป็นการนะครับผมการ แพ็คอาหารนะครับผมให้ไรเดอร์นะครับผม ส่วนนี้นะผมจะเป็นหน้าที่หลักของผมนะครับผมคืองานในครัวนะครับผม งานส่วนใหญ่ของผมนะครับผมจะเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับผมแล้วก็ทำออเดอร์ให้ลูกค้านะครับผม ในการการทำงานในครัวนะครับผมก็จะวุ่นวายกันนิดๆหน่อยนะครับผม ส่วนนี้ครับผมเป็นการเดินทางกลับบ้านนะครับผม วันนี้พากันเดินกลับบ้านนะครับผมเพราะไม่ทันรถเมล์กันครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับผมถ้าผมจะพูดถึงปัญหาส่วนใหญ่ที่ผมพบเจอนะครับผมปัญหาที่ผมพบเจอนะครับผมคือรันออเดอร์ไม่ค่อยทันนะครับผม เจอไรเดอร์หัวร้อนนะครับผมวิธีแก้ปัญหาของผมนะครับผมคือฝึกใจเย็นนะครับผมอธิบายเขาเข้าใจมีเหตุผลนะครับผมทำงานไปตามแบบแผนของร้านนะครับผมที่วางไว้นะครับผมส่วนเรื่องเบ็ดเงินเดือนนะครับผมได้ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผม ผมอยากขอบคุณพี่ๆที่ทำงานนะครับผมที่ช่วยสอนงานพวกผมนะครับผมแล้วก็ รู้สึกว่าพี่ๆที่ทำงานนะครับเป็นกันเองมากนะครับผมให้ความช่วยเหลือน้องๆเป็นอย่างดีนะครับผมและสุดท้ายนี้นะครับผมอยากฝากถึงน้องๆนะครับผมที่จะฝึกงานรุ่นต่อๆไปนะครับผม ผมแนะนำว่าใครที่ยังไม่เคยไกลบ้านนะครับผมอยากให้ลองฝึกงานแถวบ้านดูก่อนนะครับผมเพราะว่า มาอยู่แบบนี้แล้วผมมีความรู้สึกว่าคิดถึงบ้านมากนะครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ